สวัสดีค่ะทุกคน การอบต้นไม้ไม่ได้ช่วยเยียวยาทุกสิ่งนะคะ เพราะว่าต้นไม้บางชนิดหรือบางอย่างนะคะ อบไปแล้วนอกจากจะไม่โตแล้วอาจจะทำให้ตายด้วยค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่แชทมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาการอบต้นไม้ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ การอบต้นไม้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ไว ฟื้นตัวได้ไว แตกรากได้ไวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การอบต้นไม้ก็อาจจะทำให้ต้นไม้บางอย่างบางชนิดเนี่ยตุยได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตรงหน้าของเรานี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลย อันนี้คือ เราอบนะคะ ชิ้นตาหูช้างด่างขาวเอาไว้นะคะ ทุกคน ซึ่งเรารับชิ้นตานี้มานะคะ ตั้งแต่ 11 พฤษภาคม จนมาถึงตอนนี้นะคะ 11 กรกฎาคมก็ครบ 2 เดือนพอดีเลยนะคะ ทุกคน ครบ 2 เดือนแล้ว แต่ ใบใหม่ไม่แตกเลยนะคะ ก็คือมีอยู่ใบเดียวมา 2 เดือนอยู่แล้วค่ะทุกคน ก็อยู่ในกระถางใบเดิมตั้งแต่ตอนที่เขาส่งมาเลยนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนกระถางไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกเลยค่ะทุกคน ทีนี้ แล้วถามว่าปล่อยให้มันยืดเยื้อมาทำไมต้อง2 เดือนนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ อบจนลืมนะคะ แล้วก็คือละเลยไปบ้าง แล้วก็ไว้ใจนะคะ ว่าการอบจะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยโตไวแข็งแรงรากแตกเร็ว แต่มันไม่ได้ 100% ค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลย เรามาดูปัญหากันค่ะว่าอบมา2 เดือนแล้วทำไมต้นไม้ไม่เจริญเติบโตเลย ใครที่เจอปัญหาเดียวกันอยู่นี้นะคะ เรามาแก้ไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งชิ้นตาชิ้นนี้นะคะ ทุกคนเราซื้อมานะ หูช้างด่างขาวนะคะ เป็นชิ้นตามีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ เราซื้อมาในราคา 1,500 บาทเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา แต่ถ้าณตอนนี้นะคะ 1,500 บาทเนี่ย คุณสามารถได้หูช้างด่างขาวนะคะ ที่มีใบออกมาแล้ว 1-2 ใบเลยนะ คือแบบว่าซื้อตอนนี้มันก็จะคุ้มกว่านะคะทุกคน เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นด้วยสาเหตุประการใดกันแน่นะคะ โอ้โห เราเห็นแล้ว ไอ้หูช้างขาวของเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตเลยนะคะ แต่ว่ามีพืชอย่างอื่นที่เจริญเติบโตค่ะ นี่ทุกคน ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่นะ มันคือต้นก้ามปูนะทุกคน แสดงว่าเขาผสมใบก้ามปูมาใช่ไหม แล้วก็มันมีในส่วนของเม็ดใบก้ามปูติดมาด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลย โตดียิ่งกว่าหูช้างเราอีกนะคะ นี่อันนี้คือหูช้างของเราทุกคน นี่ ยังจิ๋วอยู่เลยนะคะ คือมีใบเดียวตลอด แล้วทำท่าแอ่นแบบนี้ ตอนแรกเขาทำท่าโค้งแบบนี้ เราก็เข้าใจว่าเขากำลังจะเนี่ยตั้งท้องตรงนี้ แล้วหลอดใหม่กำลังจะออกใช่ไหม แต่เราดูนะคะ เห็นเขาแอ่นอย่างนี้มาเป็นเดือนแล้วนะคะ หลอดใหม่ก็ยังไม่ออกเลย แล้วด้วยความเลินเล่อนะคะ ด้วยความชะล่าใจก็ไม่เอาออกมาดูสักทีนะ วันนี้ก็ถือโอกาสเอาออกมาดูเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทดูเลยแล้วกันว่ามันเกิดปัญหาอะไรกันแน่ เป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม คือน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับราก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอสัมผัสวัสดุปลูกก่อนนะคะ ว่าอยู่ในถุงอบเขามีความชื้นหรือว่าแห้งยังไงไหมนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ก็ยังชื้น ยังมีความชื้นนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า รู้สึกจะถอนง่ายด้วย โอ้โห ชัวร์เลยค่ะ เห็นไหม นี่คือความเน่านะคะทุกคน เขารากเน่านะจ๊ะ เน่าไปแค่ไหน ก็คือเน่าเกือบหมดเลยนะคะ นี่แบบนี้ ก็คือเน่าหมดแล้วแหละ รากไม่มีสักเส้นละจ้า นี่แบบนี้เลยนะคะ จ้ะ โอเค ยังถือว่าโชคดีนะคะ ยังโชคดีอยู่ ที่มันยังเหลือหัวไว้ให้นะคะ แล้วความเน่าก็คือมันยุติลงแล้วนะ เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยมันแข็งหมดแล้วนะคะ ก็คือซากเนี้ยคือซากที่เขาเน่านะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าใครเจอแบบนี้นะทุกคนก็จัดการเลยจ้ะ แช่เร่งรากกันราค่ะ นี่นะคะทุกคนเร่งรากกันรานะคะ แช่ลงไปเลยจุ้งนะ ในระหว่างที่แช่นะคะ เราก็มาดูนี่เลย เราก็มาวิเคราะห์กันค่ะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะทำให้เกิดอาการรากเน่านะคะ หน่อเน่าแบบนี้นะคะทุกคนทีนี้เรามาดูนะคะ วัสดุปลูกของเขา เรียกว่าวัสดุชำดีกว่านะ เพราะว่ายังไม่ถึงกับขั้นปลูกนะคะ เพราะว่าเขามาในนามของชิ้นตานะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของดินใบก้ามปูนะคะ ผสมเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ ที่จริงอ่ะวัสดุแบบนี้ใช้ชำได้ไหม มันก็ใช้ชำได้นะคะ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ขนาดของกระถางที่ใช้ชำค่ะนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราจะสังเกตเห็น เจ้าต้นเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าตอนที่มาเขามาด้วยไซส์ขนาดไหนนะคะเขามาเป็นหน่อขาวๆแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็แต่ถ้ามาเทียบกับขนาดกระถาง อันนี้เป็นกระถางไซส์6 นิ้วนะคะ บวกกับ เขายังเป็นชิ้นตาที่ไม่ได้มีรากมากนะคะ ยังไม่สามารถหาอาหารได้เองนะคะ แล้วไปชำในกระถางที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยขนาดใหญ่มากนะคะ ก็คือใหญ่กว่าตัวเขาอะเยอะเลย แล้วทีนี้พอเอามาเข้าถุงอบ ซึ่งในถุงอบอะมันมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ความชื้นในกระถางเนี่ยมันเยอะมากๆ พอความชื้นเยอะแต่ว่าชิ้นตาที่เอามาเพาะมีขนาดเล็ก แล้วรากยังไม่สามารถดูดซึมได้นะคะ ก็เลยทำให้หน่อที่ยังไม่ได้แข็งแรง ชิ้นตาที่ยังไม่ได้แข็งแรงนะคะ เกิดอาการติดเชื้อแล้วก็เน่าได้เนี่ยก็กลายเป็นรากเน่าแบบนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนมาใช้ กระถางนะคะไซส์นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะทุกคน แล้วก็วัสดุชำเราจะไม่ใช้อะไรเยอะเลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้เป็นขุยมะพร้าวผสมกับเพอร์ไลท์เท่านั้นค่ะ เน้นให้โปร่งแล้วก็เก็บความชื้นได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะ keyword สำคัญในการชำต้นไม้อย่างไรให้รอดนะคะ โดยเฉพาะไม้ที่เป็นชิ้นตา ไม้ที่เป็นไม้วางข้อนะคะ หรือไม้ที่เป็นไม้อนุบาลเล็กๆนะคะ กระถางสำคัญมากๆเลย ควรจะเลือกกระถางนะคะ ให้มันมีความพอดี ให้มันมีความ balance นะคะ กับต้นไม้ที่เราจะใช้ชำค่ะ เนี่ยเราก็ลองเทียบดูนะคะ นี่เลย หูช้างขาวของเราต้นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วกับกระถางไซส์นี้ หรือว่าเล็กกว่านี้ลงไปอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือในช่วงระยะเวลาของการชำน่ะในการเร่งรากหรือในการพักฟื้นเขาอะแนะนำให้ใช้กระถางนะคะที่เล็กเนาะกระถางให้หาที่ไซส์เล็กเข้าไว้นะคะ ใหญ่ๆจนเกินไป เพราะใหญ่เกินไปอย่างที่บอกค่ะ ความชื้นมันเยอะมากเกินไปนั่นเองโอเค ทีนี้เราแช่ กันราเร่งรากนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เอาวัสดุชำของเราใส่ลงไปนะคะ ขุยมะพร้าวนี้แช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำล้างแทนนินออกแล้วนี่ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเขาเข้าถุงอบเช่นเดิมนะคะ ก็รดน้ำลงไปสักนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่นี้ แล้วก็เอาเข้าถุงอบเหมือนเดิม เพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็นำไปตั้งในที่ร่มอากาศถ่ายเทนะคะ หลังจากนั้นก็รอดูพัฒนาการของเขาค่ะ ถ้าใครนะคะที่เจอปัญหานี้อยู่ก็คืออบต้นไม้มาเป็นระยะเวลาแสนนานแล้วนะคะ แล้วต้นไม้ไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นเลยนะคะ หรือว่ามีอาการที่เรียกได้ว่ามันทรุดลงกว่าเดิมนะคะ ก็ให้รีบแก้ไขค่ะ รีบรื้อดูเลยนะคะ เพราะว่ารากหรือว่าหัวหรือว่าชิ้นตาอาจจะกำลังเน่าอยู่ก็ได้ค่ะถ้าใครนะคะมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกหรือว่าการดูแลต้นไม้นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ ข้อไหนที่เราทราบที่เรามีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ